สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราพบกันที่ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 ครับผม เปิดหัวกับชุดนี้เลยครับเป็นวัวไทยๆนะครับของพี่สายยันนะครับกี่ตัวครับพี่
21ตัวครับ
ราคาครับผม
ลองไว้ตัวละ 19,800 ครับ
ไม่ถึง 20,000 นะครับเป็นวัวไทยสำหรับเข้าขุนนะครับ แบบนี้มาจากไหนครับ
มาจาก เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่วัวสายเชียงใหม่เนาะ
ครับ
เป็นวัวดอยหรือวัวพม่านี่พี่
หัวดอยครับ
นี่นะครับ 19,821 ตัวนะครับ ลองนะครับต่อได้ครับ นี่แบบนี้ขุน2 เดือนน่าจะได้ นี่ครับ ผัดฟันแล้วไหม
พัดมามีพัด3ตัวครับ
ผัดเป็นบางตัวอ๋อไม่ผัดซะ3ตัวผัดแล้ว18ตัวนะครับอายุดีแน่นอนครับ
ครับ
นี่นะครับเปิดชุดนี้เลยนะครับ วัวสำหรับเข้าขุนครับวัวเปี่ยวกินเก่งๆครับแบบนี้ครับ นี่ ดูครับ ท่านใดสนใจมาเลือกได้เลยนะครับวันนี้ ซื้อแล้วออกได้เลยครับ ถ้าตัวเดียวขายไหมพี่แบบนี้ขายไหม
ขายครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้ลองไว้ตัวละ 23,500 ครับ
นี่นะครับตัวเดียวนะครับลักษณะนี้นะครับวัวชนแน่นอนลักษณะนี้ 23,500 ตาจะสีขาวสักหน่อยแต่ผมว่าหาย
ครับมันน่าจะโดนอะไรต่อยมากครับเนี่ย
นี่ ดูในดวงตาเขาจะเป็นแววๆสีขาวนะครับแต่ผมว่าหายนะครับ ใช้โซดาเพน ฉีดเข้าตาเลยครับหายแน่ นี่ 23,500 ต่อได้ไหม
ได้ครับ
นี่ต่อได้นะครับ
ต่อได้ครับ
สนใจก็มาดูครับมาเลือกดูได้ครับผม
ครับ
ชุดนี้เป็นวัวเปี่ยวพม่านะครับอายุดีๆครับผม11ตัวครับสนใจมาดูได้ นี่ราคาร้อง 24,500 นะครับลงใหม่ๆเลยนี่ นี่ โอ้โหตัวนี้สวยเนี่ย หัวชนอีกแล้วจะดูให้เป็นหัวชนอย่างเดียวเลยนี่ 24,500 นะครับสนใจมาดูนะครับสำหรับเข้าขุนนะครับ แบบนี้ขุน2 เดือนกว่าๆได้แน่นอนอายุดีทุกตัว เฮ้ย นี่ยิ่งไอตัวนี้ดีใหญ่เลยดีจัด หน้าแก่มาก นะครับผัดฟันแล้วทุกตัวเนาะ นี่ไล่ดูครับ ตัวนี้เป็นงัวชนได้ <laughs> เลือกเขาสวย แต่เลือกเป็นงัวชนเลือกที่เขาก่อนนะครับ ตัวเลือกตัวเขาดีๆนะครับ ชุดนี้11ตัวครับ เฮ้ยใจเย็นลูก เฮ้ยต้องแยกเถอะแล้วมั้งพี่ <laughs> ต้องแยกคอกเถอะมั้ง พวกเก่งๆอยู่ตั้งหัก นี่นะครับสน <laughs> เพิ่งมากันใหม่ๆเลยครับกวนกันหน้าดู 24,500 นะครับมาเลือกดูครับซื้อแล้วออกได้เลยนะครับวันนี้ หัวเปียวพม่าครับผม โอ้โหโอ้โห ของพี่แจ้วครับผมชุดนี้3ตัวครับเท่าไหร่ครับพี่
ต้องไว้ตัว7,500ครับยก
27,500 นะครับ
ครับครับ
อายุประมาณกี่เดือนพี่
ประมาณปีแล้วครับ
1 ปีได้แล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับราคาลองยกนะครับ ตัวนี้จะโตกว่าเพื่อน
ครับ
ถ้ายกก็เป็นอีกราคาหนึ่งใช่ไหมเกินไปใช่ไหมนี่
ครับครับ ครับ พอได้เลยเหลือ 3ตัวเองครับมา 14เหลือ3ครับ
3 ตัว 3 เอาแล้วครับขายกันไปแล้ว11เนาะ
ครับชุดโต30,000เศษครับ 30,500อะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่ขายไปแล้วนะพี่นะ
ครับ
นี่แบบนี้ 27,500 ราคา
ครับครับ
ร้องยกนะครับ
เหลือ3ตัวครับ
เหลือ3ตัวครับผมไปดูข้างที่ขายแล้วครับพี่
ที่ขึ้นรถไปแล้ว8ตัว
ขายเท่าไหร่ครับพี่
นี่30,000นะครับคู่เนี้ย
ตัวละ 30,000 บาท
ครับ ขายไป60,000ครับ
นี่นะครับ คู่นี้ขาย 60,000 นะครับ
ครับ
สูง 1.20 มครับ สวยครับมันสวย สีก็ใช้ได้สีแดงกับสีเหลือง ร่างกายดีครับไปไหนครับตัวนี้
ไปสั่งเงาครับ
โอ้
พ่อค้าไปขายต่อครับ
อ๋อเป็นพ่อค้าไปขายต่อเนาะ
ครับครับ
สวยครับ
ครับ60,000
นี่ครับ คู่นี้ 60,000 นะครับสวยๆ ของพี่แจ้วมา10เท่าไหร่พี่
14ครับ
มา14เหลือ3ไปแล้วนะครับ
ครับ
เช้าๆเลย
5 ตัว
มาแล้วครับข้อของลุงทันครับ มา 30 กว่า
39 ตัว 39
อ๋อ
ทั้งหมด39ตัวโก
ครับชุดนี้เท่าไหร่ครับลุง
ตัวนี้ตัวละ 3,000 กว่า 23,000 กว่าโกเนี่ยนะ
นี่
23,000 กว่า
ชุดนี้มีตัวลุง
ชุดนี้มี10เท่าไหร่ไปแล้วมันน้ำห้า
นี่ดูราคานะครับ
น้ำมันทิพ
23,000 กว่าครับ โตขนาดนี้
10 กว่า
โอ้โห10 กว่าตัว ยกได้แยกได้มาเอาไปเลย
ยกได้แยกได้กันละเนี่ย
นี่เอาวนให้ดูหน่อยพี่ วนให้ดูนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาไล่ให้ดูทีละตัวละตัว
ดูได้หลายวนๆมาดูพระไปหน่อมีจะมีสี ดำๆตัวไงไปชุดเนี้ย
สีขาวก็มีสีดำก็มี
นี่ข่าวมี นี่มาตัว 3,500 เนี่ย
ครับ
ราคาร้อง
ครับราคาร้องอยู่นะครับ 23,500 นี่
ตัวละ 23,500
ได้แล้ว ได้แล้วออกได้เลยนะครับ
23,500เนี่ยครับมาลง
วันเสาร์วันนี้ซื้อขายกันแล้วออกได้เลยนะครับนี่
มีเท่านี้แล้วครับ คือได้ออกเลยเนี่ย
ดำๆแบบนี้ 23,500
23,500 ค่าโตนะที่เล็กลงมาก็ไม่ถึง
อ้าว
นี่เนี่ย
นี่เล็กลงมาก็ไม่ถึง
แล้วก็ มีหมื่นกว่าไม่ฉีดตัวโก
ดูหมื่นกว่านู่นใช่ไหม
ข้างในอ่ะ
หมื่
ข้างในนะหมื่นกว่านะมีสี่ตัว
นเท่าไหร่ครับ
ไอ้คู่เล่นะหมื่นเอา38,500
คู่แดงเนี่ยนะประมาณเนี่ยนะ
ไอ้ประมาณนั้นเอาตัวละ
ตัวไหน
ตัว8,500
นี่ ตัวนี้เท่าไหร่คู่เนี้ย
ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวน้อยชุดนะจะเอา7,500ไอ้ตัวถัดไป8,500
17,500 ตัวโน้น18,500
8,500ไอ้คู่เล่นั่นไอ้ตัวหนึ่ง18,500ก็ตัว20,000
ตัวนี้18,500ตัวนี้โตกว่าเพื่อน20,000
โตก็เพื่อนหน่อย
นี่
นั่น20,000
นี่ครับชาโลเล่ตัวนี้ 20,000นะครับ
เล่มีสองตัว น้ำมันมีสองตัว
ครับผม งวดต่ำ20,000นะครับมานี่ครับนี่ครับ4ตัวของลุงทันนะครับ
เดี๋ยวสิตรงลงแค่นี้ก็ลงแค่นี้
ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ครับลุง
เราฝังนั้นมันมีจาก ชุดโตชุดนั้นมันมี10เท่าไรจอกกี่ตัวละ10ตัว10กว่านะเอาตัวละลองตัวละ26,500กู
ครับผม ฟัง
26,500ราคาลองนะ
ครับฟังราคาจากเจ้าของเลยนะครับจากลุงทัน็เลยนะครับ
แล้วก ตัวละ5,500
ครับ มี 2ราคา
เนี่ย สองราคามันมี18 10ตัว19ตัวก็เนี่ย
ครับ25,500ถึง26,500 นี่พบตัวหล่อแล้วพี่
ราคาลอง หล่อไหมหล่อไหมไอ้เขียวก็หล่อนะไอ้เขียวนะ
โอ้โหนี่หล่อ นี่หล่อครับหัวโล้นครับพี่ นี่นะครับเอาแบบนี้เท่าไหร่ลุงเนี่ย
เนี่ยฮะ นี่นะราคาที่ว่า6,500ลองอะ
อ๋อร้อง 26,500ครับตัวหล่อ
ชุ ดตัว มี13ตัว12ตัว
หล่อครับหัวโล้นครับ
โลน
ดูความสูงนะครับ1.20 เมตรครับผมตัวนี้1.20 เมตรนะครับ
มันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ช่วย
นี่ครับ
เนี่ย
สีไม่ได้แต่ทรงมันได้นะครับหล่อครับแข้งขาใหญ่ครับ
นะ รอเอา
ตัวนี้25,500ถึง26,500นะครับ
25,500ก็6,500ราคาลอง
ครับ ราคาร้องอยู่นะครับคุณดีครับวัวสายอีสานนะครับแบบนี้ วัวอีสานมาโตที่นี่นะครับ มาเลี้ยงให้โตที่นี่ก็เป็นวัวเข้าคุ้ม
ถ้าราคายกนะ
คุยกันได้
ตัวนี้ก็สวยนะหล่อเนี่ยตัวนี้ก็หล่อเนี่ยตัวนี้
นี่
ทิปเท่าไรมากอกเนี่ย
10เท่าไหร่ไม่รู้เจ้าของไม่ได้นับ
เนี่ย
<laughs> ดูนะครับใครสนใจก็มาดูนะครับวันนี้ นี่นะครับมาดูเอา
ราคามีสองราคา
โอ้ชุดนี้ชุดใหญ่ชุดโตนี่
นะ
ชุดโต ค่อยๆดูกันนะครับตัวนี้ก็สวยครับนี่
นั่นชุดโตนะ
นี่ก็สวยครับ
ขอนั่นชุดโตนะที่ว่าเนี่ยตัวนี้ตัวนะ
ครับ
ตัวนั้นชุดโตนะ6,500
6,500ครับ26,500นะครับ
เรียก5,500
โอเคครับผมของลุงทันมา39ตัวโดยประมาณ
มาแล้วถามนี
กาวาวฟาร์มนี่ครับเบอร์โทรนี่เบอร์เดิมใช่ไหม
่ เคยมาแล้ว
เบอร์นี้โทรได้เลยใช่ไหมนะ นี่หรือจะโทรหาลุงทันก็เบอร์นี้ครับลูกชายเขาพี่กาวาวใช่ไหม
แล้ว ก็เอา
นี่นะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับซื้อขายกันแล้วนะครับ ตัวแม่เท่าไหร่ครับ
ตัวแม่ 10,500 ครับ
นี่นะครับดูราคา11,500นะครับ แม่ลูกตัวที่เท่าไหร่นี่
โอ้แก่แล้วโอ้
<laughs> ลูกเป็นตัวผู้นะสีลายๆนี้
ครับ
สีแก้ว
ล
ภาษาเหนือเรียกสีแก้ว
ูกไปเป็นงัวลานเมืองการ
นี่ตัวนี้ไปเมืองกาญนะครับ 4,500
ครับ 4,500 ครับ
นี่ราคา 4,500 นะครับอนาคตวัวลานนะครับ
เขาเจ้าผมทั้งแม่ทั้งลูก 15,000 เนี่ยงัวเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกจะขายยก
ครับ
แม่ลูก 15,000 ขายแยกตัวลูก
ครับ ขายแยกตัวลูกได้ 4,500 เลย
ไปได้ 4,500
แค่นี้ 16,000 เลย
แล้วมาขายแม่ให้ในฉาบเท่าไหร่
10,500 ครับ
10,500 ได้ 16,000 ไปเลย
ครับ
นี่นะครับ
ขายแม่ก่อนแล้วค่อยขายลูกทีหลัง
นี่นะครับขายแยกราคาจะโด่งนะครับถ้าขายเป็นคู่นี่ราคาจะลงนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ตัวแก้วนี้จะไปกาญจนบุรีนะครับไปเลาขวัญนะครับทีมงานของพี่ดอนซื้อไปนะครับลูกชายเขาซื้อไปทางวัวลาน
ครับ ครับ
นะครับจากวังประจบแล้วก็ ไปโด่งไปดังก็หลายตัวนะซื้อเล็กๆแบบนี้ไปนะ
ไปเขาว่า ซื้อไปปีแล้ว 8,000 เขาให้ 50,000 ตัวนึงแล้วครับ
อ๋อนี่นะครับมีผลงานนะครับจากวังประจบของเรานะครับวัวลานนะครับเมืองกาญจนบุรี ดูอนาคตต่อไปจะเป็นยังไง 4,500 นะครับกินหญ้าได้แล้วเนี่ย
ติดตามผลงานได้เลยครับ
นี่ ชื่อเดิมชื่อไอ้แก้วบางกรวย
ครับ
พอเปลี่ยนค่ายย้ายสโมสรไปอยู่เมืองกาญชื่อไอ้มารวย
ครับ
นี่นะครับ ไอ้แก้วบางกรวยชื่อไปเป็นมารวยครับ มา <laughs> ดู <laughs> ดูนะครับนี่ซื้อขายกันแล้วนะครับแต่ขายยกแค่ 15,000 เองแต่ขายแยกได้ 16,000 เอา
ครับ
มาถึงข้อของพี่เอื้องหัวสวยนะครับบัวรอ ชุดนี้เลยพี่เท่าไหร่ครับเล็กๆนี่
ค่ะอันนี้26,000กว่า7,000กว่าถึง8,000กว่าค่ะ
ครับผมกี่ตัวครับตอนนี้
อันนี้มี2 4 6 8 9ตัว
ครับผมดูนะครับหัวโล้นเกือบทุกตัวเลยพี่
ค่ะ
นี่
7,000กว่า8,000กว่า6,000 กว่า
27,000 กว่า 6,000 กว่าถึง 8,000 กว่านะครับ
ค่ะ
นี่
ราคาเบาๆเลยวันนี้ค่ะ
วันนี้ราคาเบาจัด มากี่ตัวครับพี่ประมาณ
เอามา30ตัวค่ะ
ขายไปเท่าไหร่แล้ว
ขายไป10 9 10 11 12ตัวแล้วค่ะ
12เกือบครึ่งแล้วนะครับเกือบครึ่งแล้วนะครับอ้าวขยับลอยขึ้นมาครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ขายไป 12 ตัว แบบนี้29,000กว่าค่ะลองยกไว้
ลองยกนะครับถ้าตัวเดียวก็
ตัวเดียวก็ 30,500ค่ะราคาคุยกันได้ค่ะ
ครับ ครับผม
หนูแย้ขึ้นมาน้องเกม
ตัวนี้ขายแล้วใช่ไหม
ค่ะตัวนี้ขายไปแล้ว
นี่ ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขายไป 30,000ค่ะ
สวยๆเลยเนี่ย 30,000 บาทนะครับราคาขายแล้ว
แบ่งไปให้ลูกค้าขาประจำ
ตัวเดียวนี่ 30,000 นะครับตัวนี้ขายแล้ว
ค่ะสวย
30,000 นะครับ
สีแดง
นี่ก็ 9,000 กว่า
ค่ะ
นี่นะครับรีบมาดูนะครับเห็นตัวหล่อแล้วหนึ่งตัวผมอะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูตัวหล่อนะครับ ตัวนี้ ตัวหัวโล้นนี่ แบบนี้นะพี่ตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะตัวนั้นราคา 9,000 กว่าค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับตัวหล่อนะครับ นี่ใครชอบนี่ของสวยนี่ หัวโล้นจากการทำเขานะครับตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวยนะครับนี่ สวยครับผม นี่นะครับยกชุด 29,000 กว่านะครับถ้าแยกก็ 30,000 นิดๆนะครับ แล้วที่ขายไปแล้วนี่ครับตัวเท่าไหร่ครับ
นั้นขายไปตัวละ 28,000 ค่ะ
กี่ตัวครับ
9 ตัวค่ะยกไป
หมดเลยนะยกเลยนะ
9 ตัวค่ะ
ยกเลยนะ 28,000 นี่คือราคาขายแล้วนะครับ
ค่ะ ดูไหลให้เขาด้วยเนาะ ไหลขึ้นไป
มีหลายรุ่นนะครับเป็นราคาเฉลี่ยนะครับ นี่ของพี่เอื้องครับผม
28,000 ราคาส่งถึงบ้านค่ะ
ครับผมมีบริการมี option
พร้อมฉีดยาพยาธิค่ะ
มี option นะครับมีโปรโมชั่นมีฉีดยาถ่ายพยาธิฟรีนะครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยไม่มีมาขอที่ผมได้นะครับ
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีมาขอได้นะครับเอามา ฉีดได้เลย นี่นะครับดูตัวอย่างนะครับขายแล้ว 28,000 นะครับ ติดตามด้วยนะครับของ Facebook เอื้องวัวหล่อนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ โทรหาเขาได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวเมียนะครับขายไปแล้วนะครับ2ตัว 60,000 นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับพี่ทูลจะเอาขายตัวไหนให้เขา ตัวไหนพี่ ไม่ใช่ ใช่ไหม แม่นกะ บ่ใจเอาบ่ใจ เอาแม่นแม่น แม่นก็แม่นก็ไล่มาก่อน <laughs> นี่ครับตัวละ 30,000 นะครับนี่นะครับ เอาไปก่อน ไปเลย แล้วตัวไหนครับ ตัวน้อยนี่เหรออ๋อ ตัวก้นดำ นี่ตัวนี้ครับระวังมันเตะหนู แยกตัวใหญ่ไปเลยลุงมานี่ลุงมาทางนี้ งวนจะอัดลุงเด้อระวังเด้อ นี่ไม่ใช่3ตัวนี้ไม่ใช่นี่ตัวนี้ ตัวน้อยนี่ก้นดำนี่ แทงสะพายใหม่นะครับ ไม่ค่อยเป็นนะ ไปกินหญ้าสวยๆลูกไปอยู่คอกใหม่ลูก คว้าเชือกมัดก่อนไม่ดีเหรอพี่ทุนเออ ลุงมาที่ เดี๋ยว ยังไม่เป็นเชือก ไปแล้วไปแล้ว หัวนางนะครับ หมุนหมุนไปลูกหมุนไป ขึ้นไป
จับเชือกก็ได้ครับพี่เกียร์ไม่เกียร์เชือกอะมัดอะ
เอา
เกียร์ไม่เกียร์เชือกอะพี่ เชือกบัวเรามัดอะ ไม่เกียร์เชือกไปแล้ว
มันไม่ยอมเลี้ยวอ่ะ
ดู ไปช่วยเลย หนูไปกินข้าวเลยเมื่อกี้เรียกกินข้าว เกียร์ไม่เกียร์เชือก
อ๋อจับเชือกกัน
เชือกไปยืนนะยืนเลยไปนอกเลยนอก กำไปปลายกันพี่ก็ห้ามจับมาเลยกัน
ไปต้องจุงครับ อยู่เข้าใหม่แล้วกินหญ้าสวยๆไป เฮ้ย ลงมาก่อนนะพี่ มัดก่อนไหม พันไว้พัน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  โอ้รุดแล้วรุดแล้ว อ๋อ <laughs> เอาเชือกต่อเอาครับเพื่อความ ไม่ประมาทนะครับจะได้ไม่เหนื่อยหลายรอบ เอาเหนื่อยสักรอบเดียว พันต่ำๆหน่อยพี่ลุ่มๆ <laughs> ต่ำๆหน่อย ครับผมแจ๋ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นทีเดียวเลยมั้งพี่ทุน ขึ้นทีละตัวไม่ค่อยขึ้นแน่ครับ
เป้เข้ามาลงนี่เข้ามาลงนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาขึ้น เดี๋ยวก่อนดู เอาพี่เราหางเชือกที่ล่อไปเลย ตามไปไกลหางเชือกตามไปปลายหนึ่งโตก็ได้ ล่อไปเยี่ยอย่างง่ายนะเยี่ยอย่างง่ายนะ ทำไปแพ้มาแพ้มาแพ้มาอยู่คนนะ
เอาตัวใหญ่นำ
หวาน
ไปหวันเลยหวันเลยติดปมแล้วติดปมหวันไม่ได้ติดปมเอานำไปแล้ว โอ้โหขนาดมีเพื่อนนำแล้วนะ ขนาดเขานำไปแล้วนะ ไปที่ลูกไปที่ลูกก้าวที่ลูกอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยครับ2 ตัว 60,000นะครับ